รักษาร่างกายให้ต่อยให้นานที่สุด
นี่
รู้ไหม ต้องอย่ามีเมียเยอะ
เป็นมวยตัวแรกกะจะได้รวยมั่งวะ
น้องหมายต้องรวย
มีมวยมา100 กว่าตัวแล้วจะ 100กว่านะ
น้องหมายเยอะไหม น้องมวยพันตัวเนี่ย
100 กว่า
มันมีเพชรแค่ไม่เยอะหรอก คนเดียวสำคัญที่สุดคือกตัญญู
ใช่
อย่างเดียวอย่างอื่นตามมาเอง
ถูกต้องครับ อัน นี้เรื่องจริงครับผม
ค่ะกตัญญูอย่างเดียวไม่รู้คุณไม่รู้วันแรกที่เรามาอยู่ไม่รู้ข้าวแดงเงินแรกก็
นี่เขาบอกว่าไงนะ
ไม่มีทางตกอับ
นะครับ
เขามาบอกว่าให้เซ็นสัญญาไปแล้ววันอะไรนะวันอะไร
วันชิปวันใจ
วันที่
สตาร์ทหลักหลายแสนค่าตัว
แสนเหรอ
ค่ะหลักหลายแสน สตาร์ทคือแพ้ชนะก็ได้หลังมาที่นี่ไฟแรกก็ได้แต่เขาพอเขาชนะตัวเก่งเนี้ย เราต้องทำร่างกายให้มากกว่านี้อีกเยอะ
อืม
อีกเยอะน้าหมายอีกเยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ส่งไปนู่นนะ
มีเมียอีกคนน้าหมาย
ใคร มันมีเยอะไม่ได้เมียมัน ได้สองอย่าง ไอ้ไม่
อ๋อ เห็นน้าหมายบอกว่ามีเมียเยอะจริงป่ะ
ไม่ครับคนเดียว
ใช่
อ๋อคนเดียว
คนเดียวไอ้เสกสรรมันเก่งมันมีทีละคนทีละคนทีละคน
อ๋อ เอกเข้าใจแล้วเอกเข้าใจแล้วคำว่ามีเมียเยอะเอกเข้าใจแล้ว
แต่ เสกสรรมันได้สองอย่าง
ค่ะ
มันได้เมียคนนะอะไรคนนะ
พร้อมลูก
มัน เป็นทั้งเมียทั้งผู้ปกครอง
อ๋อเอาเด็กชอบเด็ก
ไม่ เป็นทั้งเมียทั้งสองอย่างเลยสัตว์ไม่ได้สัตว์ไม่ได้สองอย่าง
อ๋อ
เมียถึงเก็บเงินอยู่ไง แต่เสกสรรมันรักเมียดีแล้วเมียอะไรเก็บเงิน
แต่น้าหมาย ต้ องลงทุนเอาเทรนเนอร์ที่ระดับให้เขาแล้วค่าตัวเขาอัปเดตแล้ว
อ๋อเสกสรรมัน
นี่หนูเห็นว่าซ้อมกับเมียจริงไหมน้าหมาย
ใช่ครับ
เมียคุมซ้อมจริงไหมเนี่ย
ก็เมียบางทีไอ้
เอาไม้
เล่นกำท้องครับเอานวมตุ๊บตุ๊บ
อ่ะ ดูดิ
ไอ้นี่
<laughs> เพราะว่าซ้อได้ข่าวมาว่าเมียคุมซ้อม
มันยังว่า นักมวยของน้ำหมายได้ดีเพราะเมียนะ
ค่ะ
เสกสรรคนยอดเลยเพชรคนตามไม้คนไรกล้องธรณี
ค่ะรู้ตอนข้องกรณีผิดหูผิดตา
จริงจริงๆมันอยู่ที่แบบ เรารู้หน้าที่อ่ะ
ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าเรา
แต่ว่า
ที่ซ้อม
เสกสรรต้องมากกว่านี้อีกเท่าตัว
ขอให้เรารู้หน้าที่ ใช่ ครับ
คือเราเขาซ้อม2ใช่ไหมเราซ้อม4 ซ้อม5เลยเราเก่งแล้วมันจะแข็งแรงตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงเก่งแล้วทั้งหมาย
มันยังไม่เคยเห็น
ไม่ต้องพูดถึงเก่งแล้วเอาแข็งแรงอย่างเดียวมันผ่านความเก่งมาแล้ว
ไอ้นี่มันอดทนเหมือนนั่นละคนประเภทพวก
มาลอม
เรียกง่ายๆกับควายอะนะเรียกง่ายๆเลยดีกว่าเดี๋ยวนี้กระบือดื้อยา
ทั้งหมายอย่าดูถูกมู่บุญบารมีไม่ได้
ไม่เขาชกมวยสไตล์เนี้ยเขาชอบ
วันข้างหน้า วันข้างหน้าเราอาจจะได้ค่าตัวหลายล้านหลักล้าน
ไม่อย่างนี้เขาชอบ
อ๋อ
สไตล์แบบนี้คนชอบไม่ใช่
entertain ค่ะ
ชกมวยนั่นเพิ่งตัดขโมยตัวเองไปเนี่ยที่ซ้อมอยู่ที่ค่ายเนี่ยชื่ออะไรวะ
กตัญญู
เพชรจันทร์ของน้าหมายอ่ะ
อ่า
ทำไมทำไม
อืม
เต้นยกห้าตัด10,000เลยเต้น
ได้เหรอ
อ่า
ตัดน้ำมวยตัวเองนะตัดน้ำมวยตัวเองเลย
ตัดเทรนเนอร์ด้วยค่ะ
ตัดเทรนเนอร์
เทรนเนอร์กะหักเงินเดือนคนละ3,000
จำสะดุ้งเลย สำคัญที่สุดคือนักมวยต้องกลัวเทรนเนอร์
เพราะ ไปทางเนี้ย
ค่ะถ้าเทรนเนอร์กลัวนักมวยนักมวยก็ไม่แข็งแรง
ไม่คือเทรนเนอร์ไปโบกให้นักมวยเต้น
ค่ะ
ตัดด้วย คนที่ไปเหยียบ
เทรนเนอร์กลัวมวยแพ้ กลับน้ำหมายหน่อยเอาภาพสวยๆหน่อยเร็วๆเร็ว
ไม่ต้องเดี๋ยวไม่เป็นไรเสกสรร
ถ่ายรูปรวมเขาจะได้เข้าไปข้างในต่อพ่อไป
ๆอิสลามโอเคโอเคลืม
เสกสรรไม่เป็นไร
โอเคโอ
เสกสรรไม่เป็นไร
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ขอถ่ายรูปรวมค่ะมาค่ะ
อ้าว
ไปเอาทุกคนค่ะ
มาเลย